อำเภอเสลภูมิตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดร้อยเอ็ด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอโพธิ์ชัย อำเภอโพนทอง อำเภอหนองพอก ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอกุดชุม อำเภอทรายมูล และอำเภอเมืองยโสธร ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอพนมไพร และทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภออาจสามารถ อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอธวัชบุรี และอำเภอเชียงขวัญ อำเภอเสลภูมิแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นจำนวน สิบแปด ตำบล สองร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน มีประชากรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ คน คิดเป็นจำนวนครัวเรือน สามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน มีการประกอบอาชีพหลักได้แก่เกษตรกรรม โดยมีพื้นที่การเกษตรกรรมจำนวนทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง ไร่ มีแม่น้ำที่สำคัญจำนวนสองสายได้แก่ แม่น้ำยังและแม่น้ำชี สถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมของอำเภอเสลภูมิ อำเภอเสลภูมิได้รับอิทธิพลพายุดีเปรสชันตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงณปัจจุบัน และได้รับผลกระทบจากมวลน้ำ ทำให้เกิดอุทกภัยส่งผลให้มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมจำนวน สิบสอง ตำบล ตามประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อำเภอเสลภูมิประกาศเขตภัยพิบัติรวมทั้งสิ้น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน ข้อมูลด้านความเสียหาย มีผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยจำนวนหนึ่งราย เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้เกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต ขณะที่ออกไปสำรวจความเสียหายของนาข้าว ด้านการเกษตร ได้รับผลกระทบเป็นจำนวน สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีราษฎรที่ได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน คาดว่ามีนาข้าวเสียหายเป็นจำนวน ห้าหมื่นหกร้อยแปดสิบแปด ไร่ และมีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจำนวน สี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก ราย โดยมีรายละเอียดดังนี้ ตำบลศรีวิไล ได้รับผลกระทบจำนวน ห้า หมู่บ้าน มีเกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด ราย พื้นที่นาข้าวที่ได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไร่ ตำบลวังหลวง ได้รับผลกระทบจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน มีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจำนวน สามร้อยหกสิบสอง ราย พื้นที่นาข้าวได้รับความเสียหายจำนวน สามพันห้าร้อยแปดสิบสาม ไร่ ตำบลเหล่าน้อย ได้รับผลกระทบจำนวน แปด หมู่บ้าน เกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย พื้นที่นาข้าวเสียหายจำนวน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ ตำบลภูเงิน หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวน เก้า หมู่บ้าน เกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน สามร้อยห้าสิบ ราย พื้นที่นาข้าวเสียหายคิดเป็นจำนวน สี่ พันสองร้อยเก้าสิบ ไร่ ตำบลบึงเกลือ ได้รับผลกระทบจำนวน เก้า หมู่บ้าน มีเกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน หกร้อยห้าสิบเจ็ด ราย พื้นที่ปลูกข้าวเสียหายจำนวน แปดพันห้าร้อยสิบหก ไร่ พื้นที่ปลูกอ้อยเสียหายจำนวน แปดสิบ ไร่ และพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังเสียหายจำนวน สิบ ไร่ คิดเป็นพื้นที่เสียหายจำนวน แปดพันหกร้อยหก ไร่ ตำบลเมืองไพร หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน หก หมู่บ้าน มีเกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน หกสิบเจ็ด ราย พื้นที่นาข้าวเสียหายจำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ ตำบลขวาว หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวน สิบหก หมู่บ้าน เกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย และพื้นที่ปลูกข้าวเสียหายจำนวน สองพันสามร้อยสิบ ไร่ ตำบลนางาม หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวน สิบหก หมู่บ้าน มีเกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย และพื้นที่ปลูกข้าวเสียหายคิดเป็น สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ ตำบลเกาะแก้ว หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวน สิบสาม หมู่บ้าน เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย พื้นที่ปลูกข้าวเสียหายจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสาม ไร่ ตำบลโพทอง หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวน สาม หมู่บ้าน มีเกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ราย พื้นที่ปลูกข้าวเสียหายจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบแปด ไร่ ตำบลท่าม่วง มีหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวน เจ็ด หมู่บ้าน เกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน หนึ่งร้อยสอง ราย พื้นที่ปลูกข้าวเสียหายจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบ ไร่ และตำบลนาเลิง มีหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวน หก หมู่บ้าน เกษตรกรประสบภัยจำนวน แปดสิบแปด ราย มีพื้นที่ปลูกข้าวเสียหายจำนวน เก้าร้อยสี่สิบหก ไร่ ด้านการประมง มีบ่อเลี้ยงกุ้งจำนวนหนึ่งบ่อที่ได้รับผลกระทบ มีความเสียหายคิดเป็นจำนวน หนึ่ง ไร่ ด้านสาธารณูปโภค มีถนนได้รับความเสียหายดังนี้ ตำบลภูเงินเสียหายจำนวนหนึ่งสาย ตำบลเหล่าน้อยจำนวนหนึ่งสาย ตำบลพรสวรรค์จำนวนหกสาย ตำบลนาแซงจำนวนสี่สาย และตำบลนางามจำนวนหกสาย ฝายสะพานและคอสะพาน มีคอสะพานบ้านนาทมใต้หมู่ที่สิบ ตำบลภูเงินได้รับความเสียหาย การแก้ไขและบริหารจัดการปัญหา ภายใต้การกำกับดูแลของนายทรงพลใจกิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเสลภูมิได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับอำเภอขึ้นณที่ว่าการอำเภอเสลภูมิ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณะจังหวัดร้อยเอ็ด หน่วยงานทหาร จิตอาสา องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ภาคประชาชน และมูลนิธิต่างๆ ที่เข้าช่วยเหลือ สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงที จากสถานการณ์และการปฏิบัติการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาและการช่วยเหลือประชาชนดังกล่าว ประกอบกับการประเมินสถานการณ์แนวโน้มของสภาพอากาศ ศูนย์อำนวยการอำเภอเสลภูมิ สามารถดำรงการแก้ไขปัญหาและการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง